เบิร์ดสักลาย ตื่นเช้ามาก็ไปส่งนักเรียนก่อนเลย เบิร์ดรับส่งนักเรียน ส่งนักเรียนเสร็จแล้วก็แวะหาข้าวกินดีกว่าแม่ค้าบอกถ่ายทำเหี้ยอะไรวะเนี่ย <laughs> ขี่รถมาถึงบ้านก็เจอลูกค้านั่งรออยู่หน้าบ้านแล้ว ลูกค้าเก่าเหมือนเดิมคราวที่แล้วสักลายชนเผ่า เผ่าอะไรวะเนี่ย <laughs> จัดยาชาไปก่อนเลย เบิร์ดทายา ชาหนึ่งหลอดบางๆ เบิร์ดพันแล้วพันให้รอบเลยตรงที่มียาชา ลูกค้าซื้อนมให้กูสองแพ็คอะรู้ว่ากูชอบดูดนม <laughs> เปิดฝาออกมา โอ้ย ข้าวมันไก่ มันไก่ <laughs> สุดยอด ยาชาได้ที่ก็ลงมือเลย เบิร์ดสักลาย จริงๆอะลายชนเผ่ามันมีความหมายของมันอยู่นะ จริงๆ กูก็ไม่รู้หรอกนะ ความหมายอะไรนะรูปเนี้ย <laughs> ลูกค้าเลือกมากูก็สักให้หมดอะก็ลงสีไปสักพักหนึ่งด้านบน ก็มาทายาชาด้านล่างต่อ พันแล็บเสร็จเรียบร้อย ก็มาลงมือสักด้านบนต่อ เบิร์ดสักลาย เบิร์ดสักลาย <laughs> ยาชาด้านล่างได้ที่แล้วก็แกะออกเลย เบิร์ดสักลาย เบิร์ดสักลาย มึงจะพูดอะไรกันหนาวเนี่ยอื้อหือไม่รู้อะไร เอฟ ซี ชอบกูพูด กูก็มีดีอยู่อย่างเดียวนี่เนี่ย <laughs> จับปากกาเมจิได้ก็วาดไปเลย เบิร์ดวาดรูป วาดเสร็จออกมาก็เป็นแบบนี้ หัวไหล่ด้านบนก็ลงสีไปบ้างนิดหน่อยทำไมถึงได้นิดหน่อยก็ยาชาหลอดเดียว เจ็บจี๊ดตั้งแต่ดอกแรก ไอ้ที่เห็นว่าว้าวแหว่งๆนี่ก็คือไม่ไหวนะ เว้นเอาไว้ก่อน ไอ้ช่วงแขนท่อนล่างนี่ลูกค้าก็อัดไปสามหลอดเลย ถ้ามันเจ็บแต่ประหยัดทำไม อัดไปเลยช่างสามหลอด <laughs> ก็เดินเส้นไปก็เกือบจะไม่ไหวเหมือนกันนะเนี่ย ลงสีต่อเลยไหมล่ะอืมแค่นี้ดีกว่า อย่าให้ช่างพักผ่อน ลายเนี้ยก็สักตามแบบที่ลูกค้าอยากได้ ก็ดูให้มันชัดๆไปเลย ว่ากูสักแล้วมันไม่เหมือน <laughs> ก็ได้เป็นโดนลิขสิทธิ์กูตั้งใจนะเนี่ย เบิร์ดสักลาย เมื่อวานนี้วันพ่อไม่เห็นไหว้พ่อเลยอืมจุบไปหนึ่งที มีพัสดุมาส่งจาก เอฟ ซี ชื่ออะไรวะเนี่ยนี่เนี่ยคนนี้เนี่ยก็ลงมือฉีกถุงแกะกันเลย กระดาษลอกลายด้วยเครื่องหนึ่งร้อยแผ่น ขอแลกกับพี่ได้ไหมกระดาษลอกลายด้วยมืออะพี่มีแค่สิบแผ่นนะเว้ย เอาไหมล่ะ เอาพี่ เอาจริงอ่ะ เดี๋ยวส่งให้